สวัสดีค่ะ วันนี้เกษียณอย่างสำราญนะคะ อยู่ที่น้าหลานฟาร์มค่ะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ น้าหลานฟาร์มนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ วันนี้น้าหลานฟาร์ม จะมีพิธีเปิดนะคะ smart farming อย่างเป็นทางการ ขณะนี้กำลังเตรียมงานนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชม กิจกรรมของอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ กลุ่มเพื่อนที่เกษียณอายุราชการแล้วนะคะ นี่นะคะ ดูบรรยากาศ วันนี้เราจะมาที่ เกษียณยังไงให้สำราญนะคะ วันนี้นะคะ กลุ่มเพื่อนเอกภาษาอังกฤษค่ะ เพื่อนๆวันนี้มี แนะนำตัวค่ะ
มิสเตอร์วิรัต
วิรัตนะคะ
yeah
แขกค่ะ
แขกค่ะ
แมมค่ะ
แมมค่ะ
ที่ลังตั้งครับ
ตีลังตั้งนะคะ
อีซี่
อีซี่ค่ะบิ๊กมาม่านะคะ
จีน่าจีน่าจีน่า
G E
ลืมชื่อตัวเอง
T E ก็
นี่ดูนะคะ สภาพการเกษียณนี่ ลืมหอดซื้อเจ้าของไหมคะ
ได้ที่เน็ตไม่ได้
ดูนะคะว่าเกษียณยังไงให้สำราญนะคะ
อยู่ต้องถามแขก
ลืมชื่อตัวเองนะคะ
สัมภาษณ์
เดี๋ยวนะคะ
พี่โดนสัมภาษณ์แล้ว
ดู เริ่มที่อาจารย์วิรัตก่อนค่ะ
Yes
เกษียณยังไงให้สำราญคะ
มีความสุขมีเพื่อน มีกวน นัดกวนนัดเพื่อนไปสนุกสนานออกกำลังกายรักษาสุขภาพครับ
ค่ะ อย่างวันนี้ใช่ไหมคะที่มาเจอเพื่อนเนี่ยเห็นไหมวันนี้มากลุ่มไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ
ใช่ yes
หลายท่านติดภารกิจ แม่แขกค่ะเกษียณยังไงให้สำราญคะ
ไปแล้ว
ดูแลต้นไม้ดูแลบ้าน พักผ่อนตาม
ตามอัธยาศัย
อัธยาศั
ตามอัธยาศัยมีหลานให้เลี้ยงไหมคะ
ย ยังเลยค่ะ
ยังนะคะ
ค่ะ
แล้ว กิจกรรมออกกำลังกายมีไหมคะ
โอ้มีเลยค่ะ ตั้งแต่6 โมงเช้าประมาณถึง4 โมง
บ่ได้อยู่ได้เซาแล้ววันนี้
กวาดใบไม้รดน้ำต้นไม้เลยค่ะ สนุกสนานเดินประมาณ2 ไร่
บ่ได้อยู่ได้เซาแล้ววัน
เดินประมาณ2
<laughs>
นี้
ไร่นี่นะคะ
2 ไร่
ไม่แม่ไม่แม่ไม่แม่
แม่แหม่มค่ะ
แม่แหม่มนี้
เหงื่อไหลไข่ย่อยหมดได้ไอ้
ก็มีความสุขกับ
กวาดเก็บโหลากสายยางน่ะ
หลานๆค่ะ มีอยู่สี่หลาน
ไม่ธรรมดาเลยนะ
ไม่มีเวลาว่างหรอกค่ะ
ที่เท่าไหร่
เกือบ 2 ไร่
ไม่ว่าง
ม่วน
อ้อม
ใช่ไหมคะ
ม่วนซื่นตลอด
บ้านนะ
ม่วนเซินโฮเซลนะคะ
เวลา
เลี้ยงหลานค่ะแม่แหม่ม
เลี้ยงหลานมีความ
ใจดีก็ออกมากวาด
พ่อ
สุขไป
อ้อมหัวนอกบ้านพร้อมตัว
ตีค่ะเกษียณยังไงให้สำราญคะ
ทำใจ ให้สบาย
ทำใจให้
คือตรงนี้
ทำ
สบาย
อมิตาพุทธเนี่ย
กายให้สบายก็มีความสุข
ทำกายให้สบาย
แล้วบาเสียวจะไปบวชด้วย
เลยครับก็เป็นเกษียณ
มีความสุข
ที่มีเป็นสุขได้
แล้วเจอเพื่อนบ่อยไหมคะ
เนื้อจะไป
เท่าที่โอกาสจะอำนวยครับ
เท่าที่โอกาสจะอำนวยทุกครั้งนะคะ
ส่วนมากก็ไม่พลาด
เราจะไป
ไม่พลาดนะคะ
จักเสือ
ถ้ามีนัด
ไปรถไปรถ
บิ๊กมาม่าล่ะคะ
ไปลันล่าเร็ว
พี่บ้างไป
มีกิจกรรมอะไรบ้างคะหลังจากเกษียณอายุราชการค่ะ
บิ๊กมาม่ากิจกรรมเยอะแยะวันทั้งวัน
มื้อนี้ เช้านี่
ตอนยังไม่เกษียณทำงาน
10.8 นะ
8 ชั่วโมงนะคะ เกษียณแล้ว18ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ 18 ชั่วโมงค่ะ
มีความสุขมากกว่า
ไม่ว่าจะเป็นงานบ้านงาน
ทั้งวัน
ทุกอย่าง
ไปหมดทุกอย่าง
ทุกอย่างใช่ไหมคะทำทุกอย่าง
ทำดอกไม้ทำขนม
โอ้วันนี้มีข้าวจี
ข้าวจี วันนี้ก็มีข้าว
นี่คือเกษียณสำร
ค่ะนำเสนอค่ะข้าวจีนะ
ค
า
คะ
ลี่
ญ
นี่ค่ะข้าวจี
ให้ดูหน่อยคลี่ให้ดูด้วย
นี่คลี่ให้
อินเตอร์ค่ะ
คลี่
ดูด้วยค่ะนี่ข้าวจี
อัน นี้คือข้าวจี
บิ๊กมาม่าบอกกันค่ะ
กันร้อน
อินเตอร์
วิธีแพ็คก่อนค่ะ
กันร้อน
กันร้อน
แพ็ค
ขายพร้อม
เนี่ย
กิจกรรมบิ๊กมาม่า
อ่ะ
มีสั่งมัน
ดิ
นี่คือ
ไม่หวานไม่ไหวต่อย
เอาทางนี้ขึ้น
นี่ค่ะ ข้าวจีนะคะ sticky rice
นี่เรียกว่า
grilled sticky rice
สุกแล้วจะเอา
อย่า
ใช่
ฟอยล์ห่อ
ข้าวจีอินเตอร์
ไหมคะ ข้าวจีอินเตอร์
สุกแล้วจะเอาฟอยล์
ข้าวจี
นะคะ
ห่อมันบ่
อินเตอร์
ได้เวลาคุณจะอบคุณต้องเอา
ตาแบรนด์บิ๊กมาม่านะคะ
เราใช้
ฟอยล์ออกนะ
มันใหม่หรือไม่
เครื่องทำ
เริ่ม
ใช่
เป็นบอมันใหม่เลย
ขนมวอฟเฟิลนะคะ
พี่ซื้อถ้าแกพี่สั่งไปกรุงเทพสั่งให้ลูก
ใช้วอฟเฟิล
อ๋อค่ะ
ด้วย
เอามา
ค่ะ
พี่สั่งทีละ 100 200
adapt โดยทำ ข้าว เอาข้าวเหนียวใส่
เป็นกินกับข้าว
แล้วเราไปอุ่นในเว็บมันจะไม่แห้งเลย
เกลือ แล้วก็ชุบไข่ลงไปใน
ไม่เธอก็ไม่ต้องเอาไฟ
วอฟเฟิล จาก
ค่ะ
สุดๆเอาไฟปานกลางแล้วก็
นั้นหลังจากที่สุกแล้วเราก็ใช้กระดาษฟอยล์ห่อเพื่อที่จะ
แล้วก็เข้าตรงนั้นดู
รักษาอุณหภูมิทำให้
แขกเอาเข้าตรงนั้น
ร้อนอุ่นตลอดนะคะ
อ๋
อันนี้
ทีนี้
อค่ะ
ก่อนถ้ามันเย็นแล้วเราจะทานยังไง
ถ้ามันเย็นตอนนี้ก็ เรามีลูกค้าประจำคือ
อาจารย์วิรัต
ดรวิรัต ดรวิรัตเนี่ยจะทีละ200-300ท่านก็จะเอามาไว้อุ่นกินเป็นสัปดาห์นะคะ
ค่ะ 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 อ๋
เพราะว่าอันนี้เก็บ
จริง
อ
เก็บได้ไปนั้นน่ะ
ไว้
yes
เวลาเราจะ
in
แล้วใส่ตู้
อุ่นเรา
ตู้เย็น
เย็นได้ไหม
ก็จะ
ตู้เย็น
เอากระดาษฟอยล์ออก แล้วก็ไปเข้าไมโครเวฟประมาณ1-2
ค่ะ
นาทีแป๊บเดียวให้อุ่น
ค่ะ
ไม่ต้องใช้ไฟร้อนมาก
รสชาติจะเหมือนเดิม
ใช้
รสชาติเหมือนเดิม
ปานกลาง
ไฟปานกลาง
แล้วของเราก็จะมีจุดขายตรงที่ว่าเราจะมีตัวนี้ด้วยนะคะ
แถม
อันนี้คือแจ่ว
อ๋ออันนี้
แยม
แจ่ว
คือ
แยมแยมอีสานอีสานแยม
แจ่ว แยมอีสาน
แยมอีสาน
แยมอีสานอีสานแยมนะคะ
แยม
chili
คือ
ปลาร้าทรงเครื่อง
ปลาร้าทรงเครื่อง
สุกนะคะ อันนี้เราทำสุก
มีคนสาธิตให้ดูด้วย
อ๋อสุกด้วยค่ะ
แล้วก็จะสาธิต
วิธีการ
เนี่ย
เข้าไปทำ
กิน
วิธีการกินค่ะวิธีการกินนะคะสาธิตค่ะ
วิธีการจิ้ม
สาธิตนะคะ
ข้าวเหนียว จิ้มนะคะ
นายแบบนี้เราสั่งตรงมานะคะนี่นายแบบนี้
มาม่า
เสร็จแล้ว
กว่าจะ
อร่อยค่ะอร่อย
ข้าวจีอินเตอร์บิ๊กมาม่า
กว่าจะจองตัวได้
ข้าวจีอินเตอร์โดยบิ๊กมาม่านะคะ
บิ๊กมาม่า
งานกูนะ
นี่คือกิจกรรมของบิ๊กมาม่า
ต้องบ่อ่านไลน์
นะคะ
โอ้ยเจ้า
พี่เลยว่า
เนี่ย วันนี้นะคะพวกเราก็มาพบปะสังสรรค์เพื่อนนะคะ
ต้องบอกแก ต้องบอกแก พูดแล้ว
ให้พระเจ้า
ที่
ผู้คอยเตือน
พี่
นาหลานฟาร์มเนี่ย
หาตอนนี้ตรงพี่ว่าติดต่อมาแล้ว
เห็นไหมคะบรรยากาศ
ในไลฟ์ดูก็ลอยอ่านอยู่ไปกินไลฟ์ก็ได้
เราเตรียมอาหาร มารับประทานกันนะคะพบปะกันมีเครื่องดื่มนะคะนี่บรรยากาศนี่แหละคือการเกษียณอย่างสำราญนะคะเกษียณยังไงให้สำราญทุกคนมีความสุขใช่ไหมคะสำราญเสมอนะคะ
พี่ติดต่อมาอีกแล้วถ้ามีงานอีเวนต์มาติดต่อแก สำราญเสมอทุกคนมีความสุข รักเพื่อนเพื่อนเสมอรักเพื่อนเพื่อนเสมอ
เพราะอะไรนะหลวงยังดูแลเราอยู่เราเลยมีความสุข
เพื่อนๆเสมอค่ะ
หลวงก็ดูแลเราด้วยหลวง
หลวงก็ดูแลพวกเราด้วยนะคะเราทำงานหนักมากมาแล้วนะคะตอนนี้คือหลวงดูแลเราแล้วก็ให้พวกเราใช้ชีวิตอย่างอิสระและสำราญนะคะ
ถึงมิถุนาถึงมิถุ
นะคะ ฝากถึงทุกคนด้วยค่ะฝากถึงทุกคนขอให้
ไม่ใช่ถ้ายื่นออนไลน์ถึงเราไปยื่นด้วยกระดาษ ถ้ายื่นที่กรมสรรพากรต้องภายในสิ้นเดือนนี้นะพี่
มีความสุขใช่ไหมคะ
ถ้าออนไลน์
ฝากถึงทุกคนค่ะ
ทุกคนมีความสุขนะคะ
นะคะโอเคค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สิ่งที่สุขที่สุดที่ได้
สวัสดี
นี่เห็นไหมคะตัวอย่างนะคะตัวอย่างสิริอายุรวมวันนี้
พบกับท่าน มีสโลแกนบอกว่า งูมาหาปันเทวดามายาม
นานเห็นไหมคะ
แล้วก็จะมีความสุข
เกือบ 100 ปีเอ้ยเกือบ1,000 ปี
สิริอายุรวมนะคะ เกือบพันปีค่ะ นะคะ
หา
โอเคค่ะ ขอให้ทุกท่านต่อไปถ้าเกษียณแล้วก็ขอให้สำราญเหมือนพวกเรานะคะ
ดีดี
พร้อมกันค่ะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
นึกว่า
แต่ตะลีแต่เหลือก็จะลงเย็นเนาะ เขาเศร้าเลยกิน